สปอยชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่เป็นนักแสดงดีเด่นก็เกินพอ ภาพก็ตัดมาที่ผู้หญิงผมดำนอนเพิ่งตื่น เธอก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียน โอ้โห จังหวะอาบน้ำนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าขาวขาวแน่นเปลี้ยแน่นเปลี้ยฮ่าฮ่าแล้วเธอก็เปิดประตูออกมาเห็นภาพหลอนนักข่าวมาสัมภาษณ์ รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับหนัง AV เรื่องแรกที่คุณแสดง ผ่านไปไม่กี่วันยอดคนดูถึง1 ล้านวิวเลยนะครับ แต่แล้วภาพก็หายไปคุณหนูครับ ไม่มีอะไร มึงรีบขึ้นรถเถอะครับ กูยืนนานกูปวดขาครับ ในตอนที่คุณหนูผมดำออกจากบ้าน ก็มีรถคันหนึ่งจ้องจะเล่นคน ภาพก็ตัดมาที่โรงเรียน คุณหนูผมดำก็ลงจากรถ เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นของโรงเรียน แสงระยิบระยับ โอ้โห แสบตายิ่งกว่าพระอาทิตย์ แล้วเธอก็เดินมาทักทายพระเอก มองควยอะไรล่ะไอ้สัตว์ ฮ่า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 จากนี้ผมจะเรียกเธอว่า นิชิโนะจัง ส่วนพระเอกของเรานี่ก็ชื่อว่า คาเกโนะเฮ้ย คาเกโนะมึงเกย์ปะเนี่ย ไม่น่ามั้ง นิชิโนะนี่ก็เกลียดคาเกโนะมาก นิชิโนะจังตอนอยู่ม.ต้นเธอก็เป็นคนดังในวงการบันเทิง แต่ตอนนั้นเธอก็โดน stalker ไล่ล่าจนต้องพักงาน หลังจากนั้นเธอก็ตั้งใจสวมหน้ากากทำตัวเป็นผู้ดีมีสัมพันธไมตรีที่ดี แล้วเธอก็เรียนเสริมเสร็จ แต่ว่าเธอก็โทรหาไอ้คนขับรถนั้นไม่ติด แม่งกูเดินกลับเองก็ได้วะส่วนไอ้คนขับรถนั้นก็โดนแดกเลงกระทืบโดนเก็บเข้ากระสอบเรียบร้อย คนรับใช้ใช้ไม่ได้ ฮ่าฮ่าทางด้านนิชิโนะก็ไม่สงสัยหาเหวอะไรเลย เดินกลับบ้านไป หารู้ไหมว่า มีคนจ้องจะเล่นคุณ จากนั้นไม่นาน เธอก็โดนลักพาตัวไปทำหนัง AV และก่อนที่เธอจะสลบไปนั้น เธอก็เหลียกไปเห็นพระเอกลางๆ ช่วยกูไอสัตว์ มึงอย่ายืนเก๊กนาน นิชิโนะจังก็ฟื้นมาที่โกดังแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือตรงไหนอะนะ ไอ้พวกลักพาตัวก็กำลังเถียงกัน ใครจะเปิดชิงก่อน ในขณะที่พวกมึงเถียงกันอยู่นั้น พระเอกก็แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย <laughs> พระเอกกูนี่ก็ลีลาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูขอแต่งตัวเหมือนคนกรีดยางก่อน ไอ้พวกที่อยู่ข้างในก็พร้อมที่จะทำหนังเต็มที่ <laughs> เสร็จกู ในตอนที่มันกำลังแง้มขาออกมา บักพระเอกก็ถีบกระจกกระโดดลงมา แม่งกระจกแทงตีนกู เฮ้ยไม่ใช่ นี่แกเป็นใครกันแน่ ฉันก็แค่เพชฌฆาตอัตภานผู้มีสไตล์เหมือนคนกรีดยางเท่านั้น บักเสื้อขาวก็โดนจัดการง่ายๆ ไปคุยกับส้นตีนพระเอก ส่วนคนที่สองก็เป็นถึงทหารเก่า เลยทำให้พระเอกโดน damage ไปหนึ่งที จากนั้นพระเอกกูก็โดนรัวหมัดใส่ ทหารเก่างั้นเหรอ ถ้างั้นเอาจริงสักหน่อยแล้วกัน จากนั้นพระเอกของเราก็พุ่งเข้าไปฟาดบักหาทหารเก่าแขนหักไปเลยฮะ แกคือ เบอร์เซอร์เกอร์ ไอ้คนใส่ชุดกรีดยาง ไล่ฟาดหัวนักเลงไปทั่ว แล้วไอ้ทหารเก่าก็โดนพระเอกฟาดจนต้องไปคุยกับพื้นปูนซีเมนต์ หลังจากนั้นพระเอกก็ปล่อยนิชิโนะแล้วก็พูดว่าทีหลังกลับบ้าน ก็ระวังตัวด้วยล่ะ แล้วพระเอกก็มานั่งอยู่บนหลังคา ไม่ได้การ ถ้าแค่อดีตทหารยังระดับนี้ไม่มีทางไปถึงได้แน่ การเป็นเทพในเงานะ เหมือนเคยครับ ตำรวจมาตอนจบ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานของตำรวจ เรื่องที่ลักพาตัวก็ถูกปิดกั้นข่าวเอาไว้ นิชิโนะจังก็มาทักทายพระเอกตามปกติ และในไม่นาน
สำนักงานข่าวมั่ว มีเด็กนักเรียนคิดสั้น นายกไม่ออก แถมบอกว่าจะอยู่ต่อ เลยตัดสินใจปาดหน้ารถสิบล้อตายห่า
<laughs> หลังจากที่พระเอกตายก่อนที่จะไปเกิดใหม่ ก็คิดว่าต่อให้เรียนศิลปะการต่อสู้ไปสักแค่ไหน โดนนิวเคลียร์ก็ตายห่าอยู่ดี อันนี้กูก็ไม่เถียงนะ นั่นแหละ คือมนุษย์ต้องก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ ตัวตนที่กูใฝ่ฝัน ต่อให้โดนระเบิดปรมาณูก็ไม่ตายห่า จะไม่มีการอลุ่มอล่วย พระเอกแล้วก็สาวๆ ที่เรียกได้ว่าแซ่บเวอร์ทุกคนกำลังวางแผนทำอะไรสักอย่าง ทุกคนกำลังรอคำสั่งจากนายท่านอยู่ค่ะ ก็ดีนี่ I want more power แล้วก็ตัดจบตอนที่หนึ่งโดยที่พระเอกยิ้มฟันขาว โอ้โห กูนึกว่าจะโฆษณายาสีฟัน ไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเจอกัน ตอนที่สองพระเอกมันก็พูดกับท่านผู้ชมว่า ผมจำไม่ได้แล้วว่า ผมเริ่มหลงไหลมันตั้งแต่ตอนไหน การเป็นเทพในเงานะ เส้นทางการเป็นเทพในเงาของคาเกโน่ที่ปาดหน้ารถ10 ล้อนั้นก็ได้จบลง แล้วพระเอกก็ได้เกิดใหม่ที่ต่างโลก รอบตัวพระเอกก็มีพลังเวทเต็มไปหมด ดังนั้นพระเอกจึงได้พลังเวทอันท่วมท้นเรียกได้ว่าเหมือนบ่อน้ำมัน ในระหว่างที่อธิบาย ขี้แตกครับ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนปิดเทอมโรงเรียน พระเอกก็โตขึ้นพูดได้เดินได้กำลังซ้อมการเอาดาบทิ่มหินอยู่ เอ้า ดึงไม่ออก พี่สาวก็โชว์ให้ดูโอ้โห ฟันง่ายเหมือนปาดหน้าเค้กกันเลย พระเอกของเราก็หลบซ่อนใต้เงา พี่สาวอัจฉริยะ เป็นตัวประกอบที่เป็นนักดาบธรรมดาธรรมดา ธรรมดา พอตกค่ำพระเอกก็ไปไล่ฆ่าโจรอารมณ์เหมือนตีคลิปใน ROV พ่อค้าทุกท่าน ผมแก้แค้นให้แล้วนะ ส่วนของที่โจรปล้นมาเดี๋ยวผมจะใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเองนะ เอาไปตีกะหรี่ไอ้เหี้ยพระเอกก็ไปเจอก้อนอะไรสักอย่าง เห็นแล้วน่าสนใจดี เลยเอามันมาเป็นตัวทดลองไปทั่ว จนผ่านไป1 เดือน ไอ้ที่เป็นก้อนเนี้ยก็กลายเป็นโลลิผมทอง ที่โคตรจะน่ารัก พอเธอตื่นขึ้นมา พระเอกก็เริ่มต้มเธอว่า ฉันเป็นคนถอนคำสาปให้เธอนะ พวกลัทธิเดียโบรอสสาปเธอนะ เพราะงั้นจงมาเป็นขี้ข้าฉันซะ สาวผมทองนี่เธอก็หลอกง่ายชิบหายวายวอดเลย ฉันขอถวายชีวิตให้คุณค่ะ ถ้างั้น องค์กรของพวกเรา มีชื่อว่า Shadow Garden ส่วนชื่อของเธอก็ อัลฟา ด็อกเตอร์สเตนก็ได้เร่งเวลาจนพระเอกอายุ 13 ปีกำลังฝึกดาบกับพี่สาว ระหว่างฝึกพระเอกก็จินตนาการ ถ้ากูเอาจริง พี่สาวก็เข้าโรงพยาบาลได้ แต่เขาก็ไม่ทำ ยอมโดนฟาดจนตกไปในน้ำ บักพระเอกก็ได้อธิบายให้เราฟังว่า เมื่อขุนนางอายุได้ 15 ปี ก็ต้องเข้าโรงเรียน แต่ถ้าว่าพอถึงวันเดินทาง พี่สาวพระเอกกลับหายตัว พวกที่ลักพาตัวก็คือพวกลัทธิเดียโบลอส พระเอกก็ให้ขี้ข้าวางแผน ช่วยดูนี่หน่อยค่ะ ฐานลับของพวกลัทธิที่เราหาเจอค่ะ เพียงแต่ เรายังไม่รู้ว่าท่านแคร์อยู่จุดไหนบนแผนที่นี้ บนหัวไงอีดอก เฮ้ย นั่นมันรังแคเนี่ย ตรงนั้นไง อ้าวไอสัตว์มือลั่น พี่อยู่ตรงนั้นแหละ น้องเบต้าถึงกับ โห สมองของนายท่านคงเยอะกว่า 84,000 เซลล์ใช่ไหมคะ สุดยอดมากค่ะ มองออกหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยมันคุ้นๆนะ มึงก็เล่นใหญ่เกิน กูแค่มือลื่น ฝากบอกเงาทั้งเจ็ดด้วยล่ะ เราจะกรีดยางคืนนี้ เฮ้ยไม่ใช่ เราจะเริ่มปฏิบัติการคืนนี้ ภาพก็ตัดมาที่พี่สาว บักผมขาวประกายงอกมันก็กระทืบไปที แต่กูหลบได้ ฮ่าฮ่าไม่ได้แดก ใครเป็นคนสอนเธอนะพี่แคก็บอกว่า น้องชาย เห็นทีต้องตรวจสอบน้องชายของเธอไว้ด้วย พี่แคก็หึงแรงแหกโซ่ออกมา ถ้าแกแตะต้องเด็กคนนั้นแล้วก็ ฉันจะจับแก แล้วดึงขนหน้าแข้งแกซะ แล้วเธอก็โดนตอกยาสลบเข้าไปที่หน้า ลูกน้องบักปากกายงอก็มารายงาน ท่านครับ มีผู้บุกรุกมา ฮะ ว่าไงนะ ไอ้พวกลัทธิก็โดนสาวๆจัดการตายห่าหมด จนเหลือแค่บักหัวขาวประกายงอก บักหัวขาวก็เสียท่าโดนฟันไปหนึ่งที แล้วมันก็กินวิตามินซี1 เม็ดทำให้มีกำลังเยอะขึ้นจนหนีไปได้
ฉันจะรีบตามไปค่ะ
ไม่จำเป็น เขาอยู่ปลายทางนี้แล้ว
สมกับเป็นท่านชาโดว์จริงๆ
หลงทางซะแล้ว แล้วก็มีการเปิดประตูอยู่ที่หน้าพระเอก
อาจารย์ตัวเอง
พระเอกก็ได้เริ่มสู้กับบักหัวงอก แล้วมันก็บอกกับพระเอกว่าความมืดของโลกใบนี้นะมันล้ำลึก มากกว่าที่แกคิดหลายขุมนัก พระเอกก็ยิ้มใส่ เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างแม่งดิ แล้วไอ้งอก ก็ของขาดแดกวิตามินซีหมดกวด รอบนี้ อึดแข็ง ทนนาน พลังเยอะ เหมือนโฆษณาอะไรสักอย่างวะ มันก็เอาดาบหวดฟาดไม่พักเลย ทุเรศสิ้นดี เปิดอันตี สกิลพระเอก โดนเก็บเรียบร้อย ก่อนจะตายเขาก็พูดว่า มิเลีย พระเอกได้เก็บไอเทมของบักหัวขาวไว้ เอาเถอะ ด้วยเหตุนี้ แผนการช่วยเหลือในครั้งนี้ก็ได้จบลง หลังจากที่พี่สาวพระเอกหลุดพ้นจากการจับกุมแล้ว วันต่อมาเธอก็กลับมาบ้านด้วยอารมณ์ที่เดือดดาล คนคนนั้นอึดชะมัดเลยนะ แค่คืนเดียวแผลก็เกือบหายสนิทแล้ว พระเอกก็ยิ้มส่งพี่สาวไปเมืองหลวง ไอ้หมอนี่ มันทาครีมอะไรวะ เนียนชิบหายการแสดงมึงเนี่ย หลังจากนั้น บักพระเอกก็มายืนแอคกับสาวๆ กูหล่อกูเท่ ขอเก๊กแป๊บหนึ่ง อันฟ้าก็พูดว่า
ชาโดว์ ถึงเวลาที่พวกเราต้องแยกจากคุณแล้วล่ะ ลาก่อนนะ
เฮ้ จบตอนที่2 ตอนที่3 หลังจากที่พวกอันฟ้าบอกลาพระเอกแล้ว พวกเธอก็กระจายตัวไปทั่วโลก เพื่อต่อต้านพวกลัทธิ ซึ่งจริงๆแล้ว ลัทธิก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง มันเป็นแค่ฉลากกวดเหล้าที่พระเอกเหลือกไปเห็นพอดี ผมจึงปล่อยให้พวกเธอเป็นอิสระ เรื่องราวก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วพระเอกก็นึกถึงตอนปาดหน้ารถ10 ล้อ ไม่ออก พร้อมเอาหัวตัวเองทุบกับก้อนหิน ไม่ออก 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 จะ10 ปีแล้วยังไม่ออกกูปาดหน้ารถ10 ล้อเลยแล้วกัน เอาเถอะ ผมก็แค่มุ่งหน้าสู่การเป็นเทพในเงาก็พอ แล้วพระเอกก็ได้มาถึงเมืองหลวงที่มีประชาชนมากกว่า1 ล้านคน พร้อมกับได้เข้าเรียนโรงเรียนเดียวกับพี่สาว แต่ว่าเนื่องจากเป็นสังคมชนชั้น ตัวประกอบอย่างพระเอกต้องอยู่หอพักถูกๆ ก็ต้องมีเพื่อนเป็นตัวประกอบพี่เนนกับพี่เฮียวโล หลังจากที่เข้าเรียนได้7 เดือน พระเอกก็ค่อยๆชินกับการเป็นนักเรียนตัวประกอบ เพื่อนพระเอกก็ถามว่า จำเกมลงทันที่ใครได้คะแนนสอบเมื่อวานน้อยสุด ต้องสารภาพรักต่อไอดอลของโรงเรียน แล้วก็ถูกขี้ใส่หัวใจโดยไม่ใยดี เฮ้ย อย่าบอกนะว่า หัวหดตดหายแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันเตรียมแผนนี้มาทั้งคืนเลย ถึงเวลาแล้ว พระเอกกูก็ทำตัวโลกชิบหาย อะ เจ้ายิ่งอีเล็กเชียเว้ยฮอนดากเว้ย จะชอบคุณครับ คบกับผมได้บ่ครับ <laughs> สมบูรณ์แบบ สำเนียงก็ผิด เรียกชื่อก็ผิด พูดกระอึกกระอัก เหมือนคนจะขาดใจตาย ที่เหลือก็แค่โดนเท เราก็คุกเข่าอย่างสิ้นหวัง
เข้าใจแล้วค่ะ เอ๊ะ ฉันรอคนแบบนายอยู่เลย ฝากตัวด้วยนะ
ครับ โอ้เย็ดเคขี้ศักดิ์สิทธิ์ วันต่อมาจิตสังหารก็มาเต็ม พระเอกก็ไปนั่งแดกข้าวกับเพื่อนชิวๆกำลังกินข้าวแซ่บๆ แต่อาเล็กเธอก็โผล่มา แม่งเอ้ย ความอร่อยข้าวกูติดลบ 300% เธอก็มานั่งข้างพระเอก อาหารของอเล็กนี่เรียกได้ว่าหรูหรางูเห่า พระเอกก็สวนกลับด้วยการแดกเยอะทำให้เธอเลิกรัก เฮ้เฮ้บอย อเล็กก็บอกว่าภาคปฏิบัติฉันจะเข้าเรียนกับนายเรียบร้อยฮะ ได้เรียนกับสาวผมขาว ขนาดไซส์พอดีมือ ในระหว่างเรียน พระเอกก็นึกคิดอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็หมดเวลาเรียน อเล็กก็พูดว่า
เป็นดาบที่ดีนะ
ขอบใจ
แต่เป็นดาบที่ฉันเกลียด เหมือนกับเห็นของตัวเองเลย
เธอก็ไปเถียงกับอาจารย์ที่เป็นคู่มั่น ยังไม่เป็นทางการ พระเอกกูนี่ หายตัวไม่เห็นกูหรอก แล้วพระเอกก็ได้มานั่งคุยกับอาเล็ก อาเล็กเธอก็ไม่อยากมั่นกับอาจารย์เซนอน เลยตัดสินใจคบกับขุนนางชั้นต่ำที่น่าจะควบคุมง่ายอย่างพระเอก เธอรู้เรื่องที่พระเอกโดนเกมลงทันทำให้พระเอกกูนี่คิ้วขมวดกันเลยทีเดียวเชียว ใหญ่นี่ มึงพูดอะไรนะมมีหยังดอกกินเขาก็ป้นแซบดี
ยังไงซะ ช่วยแกล้งเป็นแฟนต่อไปก็แล้วกัน ขอแค่ถ่วงเวลาไว้ก็พอ
รู้สึกถึงความชิบหายยังไงก็ไม่รู้ พูดมากน่ารำคาญจริงๆ เธอก็ดีดเหรียญฮะ โลกเดิมที่เราเคยอยู่ ทอง1 บาท มีมูลค่า 20,000 ถึง 30,000 บาทเงิน แต่นี่มัน หนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองเลยนะ ที่ส่องประกายอยู่ตรงหน้า เฮ้ เห็นฉันเป็นคนหิวทองขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ
ก็เห็นคมชัดยิ่งกว่ามีดซะอีก
เสร็จกู เธอก็ดีดอีกเหรียญ แค่เงินส่งเสีย มันไม่พอสำหรับการเป็นเทพในเงามืดหรอก จะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปได้ยังไง
เป็นเด็กดีนะ โปจี้
ดังนั้นพระเอกได้ทำตัวเป็นแฟนของอเล็กต่อไป โชคดีที่ทุกคนสนใจแค่อเล็กเชียร์คนเดียว ส่วนบักเซนอน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แบบใจเย็นๆ จากนั้นพระเอกก็ได้ไปกินไอศครีมกับน้องอเล็ก เธอก็ระบายความในใจให้ฟัง พอพระเอกจะออกความเห็น มึงอย่าพูดเยอะไอ้เหี้ยกินกินไป มันก็มีซีนที่หวานกว่าไอศครีมก็ซีนนี้นี่แหละ ถอยไปจากผมดีกว่านะ เดี๋ยวผมก็สวบข้อให้
นี่เป็นรางวัลสำหรับวันนี้
หนานื่น ภาพก็ตัดมาที่รถไฟ อาเล็กก็บอกว่า
ฉันอยากไล่ตามท่านพี่ไอริสให้ทัน ดังนั้นฉันจึงคิดที่จะแข็งแกร่งขึ้น และสุดท้าย นายคงรู้แล้วว่า ดาบของฉันถูกเรียกว่าอะไร
ดาบของคนธรรมดา พระเอกก็หยอดไปที ผมก็ชอบดาบของเธอ
มีคนพูดแบบนี้เหมือนกัน ตอนที่ฉันแพ้ราบคาบ เป็นคำที่พี่ฉันพูดไว้ ตั้งแต่นั้นฉันเลยเกลียดดาบของตัวเอง
แม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับคนอื่น แต่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เพราะงั้น ผมจึงชอบดาบของเธอ
วิชิง
แม่งไอสัตว์ พอกูบอกว่าชอบดาบ ก็เอาดาบมาชี้หน้ากูเลย อาเล็กก็ถามว่า
คำพูดนั้นมีความหมายว่ายังไง
ไม่มีอะไร แล้วเธอก็เก็บดาบ พร้อมพูดว่าลาก่อน เช้าวันต่อมา เพื่อนก็ถามพระเอกว่า ไปถึงไหนแล้ว ไม่มีอะไรหรอกนะโธ่ไอ้ควายเอ้ย เป็นฉันแล้วก็ลึกสุดซอย ใช่เลยครับ ถึงผมจะเป็นพระก็จะแหวกแหกศีล5ศีล8ให้หมด ในจังหวะนั้นเองก็โดนล้อมเรียบร้อย เจ้าหญิงอเล็กเชียไม่ได้กลับหอตั้งแต่เมื่อวาน พระเอกเป็นคนสุดท้ายที่ใกล้ชิดเธอ เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ขอความร่วมมือด้วย
พระเอกกูนี่ก็พูดในใจ กูได้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่า นี่มันสวยสุดๆเลย จบตอนที่3
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
เจอกันนะครับพี่น้องครับ